สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันหยุดเนาะขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วทุกคนค่ะ ราคาประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ราคาหลายพื้นที่เลยนะคะ เริ่มดิ่งแล้วมามีเห็นนะคะ หลายรายการด้วยนะคะนะมีทั้งข้าวเจ้าเนาะข้าวหอมมะลิค่ะทุกคนค่ะข้าวหอมมะลิที่ปลูกในภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างด้วยเนาะอ่าแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวด้วยนะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวเมล็ดคละอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปทุมธานีด้วยเนาะเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาทค่ะ ดูรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับลดลงนะคะจากเมื่อวาน สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับลดลงจากเมื่อวานนะคะ สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ปรับลดลงนะคะ สองร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ปรับลดลงนะคะจากเมื่อวาน สองร้อยหกสิบ บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นส สามพันแปดร้อย บาท ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะสองร้อยบาทค่ะจังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะสองร้อยบาทค่ะจังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะสังเกตเห็นนะคะทุกคนค่ะว่าราคานี้นะคะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเนาะถ้าสำหรับเป็นข้าวแห้งอ่ะทุกคนเนาะอืมแต่ที่ข้าวสดที่มามีขายไปนะเมื่อสองวันก่อนนะกิโลละสิบบาท หรือว่าตันละเอ่อกิโลละสิบบาทกว่านะหรือว่าตันละหนึ่งหมื่น หก หกร้อยหกสิบหกบาท ที่มามีขายไปเนาะทุกคนย้อนไปดูได้นะคะสิบไร่อืม แต่ให้ตากบางคนเขาก็ไม่ไหวทุกคนค่ะจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะเดี๋ยวดูรายการต่อมากันค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลางนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจากเมื่อวานห้าร้อยบาทค่ะจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทปรับลดลงนะคะสองร้อยบาทค่ะจากเมื่อวานจังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทจังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทจังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมานะคะสองร้อยบาทค่ะ มาดูรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะจังหวัดลพบุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทจังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดอ่างทอง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท มาดูรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้กันนะคะทุกคนค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร เจ็ดพัน บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดน่าน แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ปรับลดลงนะคะ สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดเชียงราย เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน ที่มามีนำเสนอจบลงไปนะ เป็นข้อมูลประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ราคานี้กันเลยค่ะนะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ทุกคนค่ะมามีนำเสนอจบลงไปแล้ว หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ ชาวนาคนนี้จะได้มีกำลังใจมีแรงเนาะในการผลักดันพัฒนาทำช่องน้อยๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ มามีเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาด้วยกันนะ สู้ไปค่ะทุกคนค่ะสู้ต่อไปนะคะนะ เรามันเลือดนักสู้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย